ยืนยืนยืนเนียนยืนเนียนสู้ได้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 สู้อยู่สู้อยู่
เนี่ยเนี่ยกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วเปิดติดเปิดก่อนแล้ว
มีปิดป้อมมีปิดป้อมเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เป็น
อีกแล้วแมวสี่กิฟไปเออ
เฮ้ย ปิดป้อมให้เพื่อนก่อนเข้ามาปิดป้อมให้เพื่อนก่อน
เอาเลยเอาเลยกูยืนอยู่เปิดก่อนกูเลยตีอยู่ มาฮิวมาต่อมาต่อมา
เมียนติเมียนติเมียนติเข้าเลย
ยืนอยู่กูยืนนานอยู่
อยู่นี้ค่ายาก
ตัดเลือดแล้ว
อายากหลุด
มันตัดทาร่าเรา คือฝั่งนู้นอ่ะมันโถมยอนแน่นอนไว้เพื่อน
อ๋อ
ไอ้
เอาไปไว้บน
ใช่ ซึ่งถ้าเรา
ไอ้โบทช่วยช่วยปรับ
ถ้าเราไปช่วยยอนเนี่ยบัตเตอร์ไฟไหลเก็บหมด
อืม
ออกรองเท้าอันนี้ดิมันไม่ค่อยมีซีซี
เขาเรียกว่าการการแก้ทาง
เอ้ยกูเจอทาร่านี่หว่าเอาเรื่องมาดิไอ้เหี้ยลืมเอาอันนี้มา
อะไรถึงล่า
<laughs> ป้าเจอกู
เฮียไวโอเลตว่ะ ไม่เป็นไรหรอก สู้ได้
แย่ทั้งนั้นนะ
ไอ้โบทต้องทานรอนก่อนชิ้นแรกเลยไง
เออ
สวย
สวยเหี้ยแม่งได้
ตาตาได้
ซาตาได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยป่ามันก็ไม่ได้ซาตาแค่สี่ไว
เดิมไป เอสซินดีๆเนี่ยไอ้สี่ไวเนี่ย
ดึงออกมาก่อนดิ
แต่ว่าพวกเราโลอะ แต่บัตบัตไม่สี่แน่นอนนะเพื่อน
กูไม่สี่
มาดิ
แต่กูจะสี่แล้วมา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 
ท้ายท้ายเถอะท้ายเถอะ
เฮ้ย
กูได้
แล้วมาแล้ว
บัตบัตไม่สี่บัตไม่สี่
ไอ้กิ๊บ
ยืนยืนยืนเนียนยืนเนียนสู้ได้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 สู้อยู่สู้อยู่
เนี่ยเนี่ยกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วเปิดติดเปิดก่อนแล้ว กูเข้าหลังไปแล้วไม่ได้เข้านู่น
ยกสวยชิบหายเมื่อกี้
ปิดป้อมให้ได้ต่อได้ต่อไล่เลยสวยเฮ้ย
ลากขึ้นไปนะอย่าทาราขึ้นไป
อ่ะมีกะ
ไปแล้วเฮียกูเจ็บ
เฮ้ยได้ได้ต่อได้ต่อ โอ้โหถอยถอยถอย
ไม่ได้แล้วเพื่อน
หนีเร็ว
เพื่อนสตาร์บินนะเอ้ยไม่มีบินไม่มีบิน โบทโบทรอรอเอามังกรเพื่อน
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยมังกรเลย
ขอขอแก๊ปขอแก๊ปฟูดหน่อย
โอ้โหเหี้ยแก๊ปเหี้ยเลย
อืมคนต้อง
อยู่ไกล
อ่าลาก่อน
ได้ไป
โอเคไม่ต้องไป
ไปไป take take over คลิปล่าง
ไม่เราขึ้นบนมังกรจะเกิด
โอเคโอเค
เอได้ชัตดาวน์อ่ะ
เอ้ยเอาว่ะยอนเขาก็มาจังหวะนี้ ไปเราคุมมังกรได้นะ
อยู่ล่างบัสอยู่ล่างเล่นได้เล่นได้
เย็ดเค มีปิดป้อมมีปิดป้อมเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เป็น
อีกแล้วแมวสี่กิฟไปเออ
เฮ้ย ปิดป้อมให้เพื่อนก่อนเข้ามาปิดป้อมให้เพื่อนก่อน
เอาเลยเอาเลยกูยืนอยู่เปิดก่อนกูเลยตีอยู่
มึงพูดแค่
ขึ้นไปทา
เข้าเปล่ามึงเข้าเปล่า
มึงพูดติดป้อม
ราขึ้นไปทาราขึ้น
กูก็จะเอาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คีบเข้าปะสวย
เข้าเข้าเข้า มีตัดเลือดมีตัดเลือด
อยู่ล่าง
มันไม่ติดหรอก
ตาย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 
เอาก่อน
โอ้โห
ลาก่อน
หมดแล้ว ไอ้แก่นฝากกลางด้วย
อีเวส
แต่ระวัง แอล ซ้ายไว้ เยอะมาก
ปล่อยชนนะเพื่อนกูปล่อยชนก่อน กูจะเอาบวน โอ้ยเฮียไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ชน
เฮียมันมาเคลียร์มันเคลียร์ไว้
มันจะมันน่าจะเข้าบูมึงต่อ
มาดิมึง
มีปิดป้อมนะ
สวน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 ไหมสวนไหมสวนไหมสวนไหมดูเรื่องไปก่อนได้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 
ส่วนอยู่เนี่ย
กูกูกูไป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 
ไปสวย
เขาเรียกว่าจุก
กูไปแข่งโลกอีตาย
เอากลางได้นะเว้ยเอากลางได้นะ
ไอ้เนี่ย
เอากลางได้นะ คอมโบประกอบร่าง
โอเค
ไอ้เหี้ยดูเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยมามามากูมังกรกูเดี๋ยวดู
ไม่ตายของ
เดี๋ยวมึงเจอมึงเจอ
มีบีบังคับให้กูต้องออกดาเมจ
คอมโบประกอบร่างไอ้ กำลังไปช่วยครับ มีตัดเลือดนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอาชีมา
แต่มังกรเล็ก
โดดเข้าได้นะเว้ย
เล่นได้นะ
โดดเข้าได้นะเว้ย ไม่ถึง ไม่ถึง
เราไม่ เอาเลสเราเอาเลสเรามานี่เพื่อน
ไม่เอา ต้องไปกลางก่อน
ไม่ด่ากูก็ไปกลาง
มึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงได้เลย
โอเค
กูต้องเล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมพวกมึง
สิบห้าวิ
ทำไมพวกมึงไม่ไปเอายอนฮะ ยอนยืนคนเดียวอ่ะ
เราต้องเล่นเว้ยยอนฟรี late game เราจะสบายไง
บัตไป บัตไปโบทบัตไป บัตไป
ฮะ
แตกได้เลยอะมีปิดป้อม
โอเค ไป
ไม่ต้องปิดละ ได้ป้อมละ
ตีเลยตีเลย
อยู่ล่างบัสอยู่ล่าง
โอเค ได้กลางต่อนะ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ
ไปอยู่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 
โอเค เจ็บอยู่ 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 เจ็บอยู่
บัตรมาได้บัตรมา
ดึงไว้สองดึงไว้สองดึงไว้สอง
ป้อมตีแตก
ดึงไว้สองเล่นเลยเล่นเลย
สวย
ปิดเลือดแป๊บ
อยากเล่นอยู่เพื่อน
ดันล่างได้นะ เราแลกบนมา ซาต้าเกิดนะเว้ยแก่น ตรงกลางอะ
ไม่ใช่กูเอาไปเลยนะกูเอาบูบ้านมันมา
ไอหนึ่งเดี๋ยวมันกด เป็นไก่เป็นไก่เป็นไก่
โบ๊ทมาหน่อยโบ๊ท
เจ็บ เจ็บเจ็บ
พยายามไป
ทาร่าอันติแล้ว เจ็บสองตัวข้างบนอ่ะ แปดวิมีอันติ
เอ๊ะไปเลยนะเพื่อน
เฮ้ย กำลังไปช่วย กำลังไปช่วย
ๆอ้าว
กูกูเติมกูเติม มามาฮิวมาฮิวมาฮิวฮิวขึ้นมา
ไม่มีไม่มีแปดวิ แปดวิ แปดวิ มีละ มีละ
ขึ้นมา
แปดวิ
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะลงสกิล
ขึ้นมาขึ้นมา โอเค
ส่วน
กูออกแล้วกูออกแล้ว
เมื่อกี้กูกูเห็นไอ้หนึ่งโลไงกูเลยจะไปเกาะให้หนึ่ง
ไอ้โบ๊ทมันปีนบินมึงอะ
ละ
กูไปรับกูไปรับกูไปรับเพื่อน มาฮิวมาก็มาก็มา
มีอันติมีอันติมีอันติเข้าเลย
ยืนอยู่กูยืนนานอยู่
ก็ดี
<laughs> เออเอาดิจะเอาหรือเปล่าล่ะจะเอาหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
เอาว่ากูมีตัดเลือดนะเอาว่า
ฮะเอาป่ะ ห้าวิห้าวิอันติห้าวิอันติ
ขอขอบูขอบูคน
ดันกลางได้นะไปเอากลางได้นะ
ไอ้โบ๊ทหลุดแรงแล้ว
เอโอเจ็บเอโอเจ็บ
กูไปโบ๊ทก่อน ไปอยู่กับจูเลย
ยังไม่มีปิดป้อมนะเพื่อน มันเลงมันเลงมันเลงยอนอีกแล้วมันจะเอายอนเราอีกแล้วเราดันบนไปถ้ามันเอายอนนะ
แล้วไปแล้ว
ปิดหลังแล้วปิดหลังปะ
ไปดิไปดิมีปิดป้อมมีมีมี
มีตีป้อมปะ
จุดนี้ฆ่ายากจัง
ตัดเลือดแล้ว
ระวังนกระวังนก กูตัดเลยแล้ว
เอาวะ
เอ้ยกูไปเล่นขวานะไปไม่ต้องแล้วไอ้โบ๊ทฟรีแล้ว
ยอนกูยืนง่ายไปเลยอะ
เออ
ยอนไม่ต้อง
ไอ้กะว่าเอายอนมาเป็นตัวล่อแม่งไม่สนใจยอนเลยอะ
มีกูละ
เอ็นแล้วเนี่ย
ไกล <unintelligible>
เนี่ยถึงเวลายอนแล้วเนี่ย
ยอนตีป้อมหน้าที่มึงแล้ว ไอ้ยี่ถึงเวลาตีป้อมตาย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยสองวิอันติอันติมาแล้วเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว กูข้ามไปแล้วไอ้
ถึงเวลาตีป้อมยอนเป็นไงครับยอนแตกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา
อ่าเหี้ย
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
ยืนดูยอนแตก สกิลมีช่วยไม่ช่วย
มาสิบดาวแล้วว่ะ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก็เก้าแล้ว